สวัสดีครับนะสวัสดี FC Tong Biotec ครับผมนะครับมื้อนี้พามาเบิง ตลาดนัดนะครับนะโคกระบือนะครับนะอยู่บ้านชาดนะครับนะอยู่ อำเภอพลนะจังหวัดขอนแก่นนะครับนะตัวนี้คือพ่อพันธุ์นะครับนะลูกของ เทพมงคลนะซื้อยอดมงคลนะครับนะ แม่กินนะครับนะตัวนี้อู้ครับใหญ่ขนาดเลยครับตัวจริงนะครับนะ เบิ่งกันพี่น้องครับนะ นี่ลูกของเทพมงคลนะครับเทพมงคลนะครับ เบิ่งครับเนี่ย นะซื้อยอดมงคลนะครับ โอ้ใหญ่ขนาดครับพี่น้องครับ เบิ่งขาครับนะ ล้อขนาดครับ ว้าว นะ ใหญ่ขนาดครับพี่น้องครับ เบิ่งคอพี่น้องครับนะ
ต้องแก้ประทับเลยครับ
อ๋อ นี่กล้วยเพิ่ง3 ปีนะครับพี่น้องครับเนี่ย ได้ง่ายขนาดได้ครับ วันนี้บรรยากาศตอนเช้าครับ
โปสเตอร์ให้เขาเจ้า
บ้านเฮาเราก็ต้องไปเอาไกลเนี่ย
ครับขออนุญาตเจ้าของกล้วยเขาตรงนี้ได้ครับนะฮะ
เอาลงไปไหม
สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับผม
ครับซื้อแขกโตโกครับ
ครับ
จากบ้านหัวกรุงครับโตโกฟาร์ม
ครับนะฮะตัวนี้ซื้ออย่างนะครับ
ซื้อยอดมงคลครับ
ยอดมงคลนะจักปีแล้วครับ
ตอนนี้ประมาณ3 ปีครับ
3 ปีเป็นลูกของ
เป็นลูกของเทพมงคลครับกับแม่กินคอกดอนมหาครับ
ครับ โอ้ครับนะง่ายขนาดครับตอนนี้รับผสม
รับผสมโตครับ
โต
ครับเกือบ200 กว่าโตแล้วครับ
ครับนะเท่าไหร่ครับราคาผสม
ราคา1,500ประกันติดครับ
ครับนะราคา1,500เนาะ
1,500ครับ
ครับ
ราคาเกษตรกร
แต่ ครับโอ้ครับราคานี่ราคาเพื่อเกษตรกรเลยเนาะ
เพื่อเกษตรกรเลยครับ
นะครับราคาน้ำเชื่อแล้วครับ
น้ำเชื่อยังไม่ทันเรียดครับแต่ว่าขันเรียดน้ำเชื่อก็จะเบรกการผสมโตไปก่อน
เร็วๆนี่มาครับสิริ
แม่นครับ
โอเค
เพราะว่าผมกับว่าว่างไปเลย
ครับผมนะครับคือ ผู้ใดสนใจคือลากไปเลยนะครับในพื้นที่ใกล้เคียง
แม่นครับไก่เคี่ยงเอาตัวแม่ไปเลยครับ
ครับผม
ประกันให้พร้อมครับ 1,500 3 รอบ
ประกันพร้อม 1,500นะครับนะ
ราคาเกษตรกรครับตัวนี้
ครับพี่น้องครับ
บอเลียด
แต่มันก็มีรถรับส่งมีรถกันนี่
โอ้ในง่ายขนาดครับแต่ถ้าเกิดว่ามีพี่น้องสนใจมีเบอร์ติดต่อป่ะครับผม ครับ
0878570681ครับหรือในเฟซบุ๊กอะแขกโตโกครับ
แขกโตโกเนาะ
ครับติดต่อได้ตลอดครับ
นะขอเบิ้งใบหน่อยนะครับมานี่พี่น้องครับนะฮะสุดยอดนะครับนะฮะยอดมงคลนะฮะลูกซ้ายตัวเก่งของเทพมงคลนะครับนะของเสียบินเนาะ
ครับผม
นะครับนะฮะโอ้นะสวยจริงครับนะตัวจริงนี่นะครับนะฮะตัวจริงนี่ล่อขนาดครับนะฮะ สวยมากเลยนะครับเบิ้งครับใหญ่มาก โอเคครับผมนี่ครับ มาทำกันครับขับรถไห่หมูหันมือเนี่ยผมเป็นพ้นแล้วครับ <laughs> ก็เลยว่าถ่ายคลิปฝากพี่ฝากน้องไป นะครับนะ
3 ปีครับ
อยู่กับพญายเสงเหมือนว่างนึงอ่ะ แม่นครับอยู่กับพญายเสงเหมือน นั่นพี่น้องครับนะวันนี้พาเบิ้งบรรยากาศนะครับนะอยู่บ้านซาดนะฮะอำเภอพลนะครับนะฮะ ตอนนี้ก็7 โมงกว่าละนะครับนะเดี๋ยวพาเบิ้งบรรยากาศนะครับรอบๆครับนะกล้วยดอนก็ นะสวยงามนะครับอ๋อตัวพี่น้องครับนะ สุดยอดสุดยอดนะครับ เรื่องบรรยากาศนะครับ ตอนนี้วงการควายถือว่าคึกคักนะครับนะคึกคักมากนะครับ รถกำลังเข้ามานะครับพี่น้องครับ บางคนก็มาจากไกลๆมื่อนี้ผมมาเป็นพลขับให้ พลขับให้หมูหันครับวันนี้ครับ เดี๋ยวจะพาสอบถามเรื่องราคาครับมื่อนี้ครับ อ๋อตัวนี้คืออ่างไง พี่ครับนะตั้งที่ราคาไหนครับพี่เปิดราคาอะไรมาไหน
350,000ครับ
350,000ท้องไหมครับตัวนี้
ท้อง5 เดือนครับท้องช้างอุดร
ท้อง
ท้อง5 เดือน
5 เดือนท้องช้างอุดร
ครับ
อ๋อตัวพี่น้องครับนะฮะ ไงนะครับตัวนี้ มันเป็นสายใดครับพี่ตัวนี้แม่นี่เลยเป็นสายใด
สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดร
มาเลยสายเพชรอุดร
อ๋อตัวนะครับ พี่ครับถ้าเกิดมีผู้ใดสนใจเบอร์ติดต่อไปครับ
080
080
155
155
2865
2865
ครับ
ควายอยู่ไสครับ
ก็อยู่101ครับ
อยู่ร้อยเอ็ดเนาะ
ครับ
นะครับผมก็มาจากสารคาม
ครับ
มาน้ำกันมาแล้วว่าสั่น
ครับผม
โอ้ นะครับนะฮะเมืองยางรอบกันนะครับ พี่น้องครับนะฮะอ่างไงครับกล้วยตัวนี้ครับ โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศโดยรอบนะครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ นี่พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับนะจากงัวหูนะครับนะมาเบิ่งควายงามครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศพี่นะครับ พี่ครับนะฮะตัวนี้คือจะงามๆเนี่ยเล้งมาแตะไกลเลย
แม่ลูก
อ๋อแม่ลูกอ๋อ
แม่และลูกเป็น
ครับ
สาวเพชรเจริญ
โอ้นะครับนะ
ในท้องเจ้าสั้น
ท้องเจ้าสันดิครับ
แม่น
ท้องเจ้าสัน นะครับนะฮะ
ท้องเจ้าสั้น3 เดือน
ท้องเจ้าสัน3 เดือน ตัวนั้นลูกมันปะครับ
แม่นครับ
โอ้พี่น้องครับนะฮะ ตัวนี้ทองเจ้าสั้นจะเดือนครับตัวนี้
3 เดือนครับ
3 เดือน
ตรวจท้องแล้วครับ
ตัวทองเรียบร้อยแล้วเปิดราคาไปหลายเลยพี่ยันสี่ครับ
290,000ครับ
290,000
ครับผม
คุยไม่อยากใส่ครับผม
มาแต่กัทราวิชัยครับ
อ๋อสารคามบ้านเฮาตอนนี้ผมมาจากบอระบือ
ครับ
<laughs> นะครับนะ ตัวนะครับ290,000มาจากกันทละนะครับนะฮะ ทองเจ้าสันเนาะ
ครับผม
พี่ครับถ้าเกิดมีผู้ใดสนใจมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
ก็ 090-186-3027 ครับหรือเบิ่งตัวจริงได้อยู่บ้านขามเขาครับ
ครับ อยู่บ้านขามเถ่ากันทนาเขานี่บ่
ครับผมครับ
โอเคพี่น้องครับนะเบิ้งครับอู้ครับนะอ่างไงครับกล้วยตัวนี้ นะครับนะ ในขนาดเลย โอเคพี่น้องครับนะผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาเลยนะครับนะอยู่กันทละนะฮะ
ครับผม
นี่ลูกสาวเขานะครับ พี่ครับนั่นสิเปิดราคาอะไรเลยครับพี่นี่
59ครับ
59เนาะ ครับนะฮะ สักเดือนแล้วครับพี่ผมว่าตอนนี้สักปี
9 เดือนครับ
9 เดือนเนาะ
ครับ
นะครับนะฮะ9 เดือน59พี่น้องครับถ้าเกิดผู้ใดนะครับนะสนใจนะครับนะฮะ พี่ครับพี่เบอร์ติดต่อวะ
094ครับ
094
539
539
4445ครับ
4445เนาะ
ครับผม
นะครับนะกุ้ยใส่ครับผม
กล้วยสารคามครับ
ที่บ้านไหน
กันทราวิชัยครับ
อ๋อขับมาน้ำกันดี
แมนครับ แมนเหมือนละกล้วยผม
อ๋อ พี่น้องครับนะมาน้ำกันมาน้ำกัน
ครับสองตัว
ครับ
มันเป็นแม่มันเป็นมันหลามันแต่ครับแต่มันติดไทยหลาย
อืมครับ
59,000ครับ
ครับตัวนี้เปิดหลายไหมครับพี่
แสนกับหา
ตัวนี้150,000ป่ะครับ
แมน
อ๋อไม้ตัวครับมันนี่
มาหกครับ
มา6 ตัวตัวนี้150,000เนาะเป็นลูกตัวไหนครับ
ตัวนี้ลูกเก้าครับ
ตัวนี้ลูกเก้าเจริญ
ครับผม
นะครับนะฮะ 150,000นะครับ
อันนี้ลูกเบิ้ม
ตัวนี้จักเดือนปีไหมครับพี่ตัวนี้ป
ตัวีนี้ว่าถึงปีได้ครับ
บ่ถึงปีไหมครับ
ครับ
นะครับ ตัวนี้แหละครับปลาไหลไปไหน
เบิ้งครับ ตัวนี้ลูกเบิ้มครับ
ตัวนี้ลูกเบิ่มพันล้านครับ
ครับผม
นะฮะตัวนี้ลูกเบิ่มนะครับนะฮะตัวลูกเก่าเจริญเนาะ
ครับ
นะตัวนี้ลูกเก่าเจริญนะครับพี่น้องครับนะฮะตัวนี้ลูกเบิ่มลูกเบิ่มเนี่ยเปิดร้านอะไรครับ
พ่อกันครับ
พอกันเนาะ
ครับ
นะฮะ
แสนกับ5,000
ถ้าผู้ใดเลือกบ่ถือก็เอาไปน้ำกันโหลดแพ็คคู
คู่หรดครับ
เนาะ
ครับ
นะถ้าเลือกบ่ถือนะครับนะก็เอาไปน้ำกันโหลดนะครับ
ฮัลโหล สำหรับรถที่จอดแช่ท่านะคะ กรุณาเคลื่อนด้วย
นะครับพี่น้องครับนะฮะ
ด้านหน้าเป็นด้านลงนะคะ ลงแล้วเคลื่อนเลยนะคะ
ป้าดตัวนะครับ
ยืนแอบยิงรถที่เป็นรถเจ้าของบ่ค่ะ คันแม่นก็เคลื่อนหน่อยนะ คันบ่เคลื่อนเดี๋ยวสิได้เคลื่อนให้ คันบอกว่ามีแนวต่ำกว่าว่ามันแลนมาอย่างแล้วเลยกันนั่น
มันในเมืองสำรวจแล้วครับพ่อครับสวัสดีครับมันนี่แม็กตัวครับมันนี่ มาสองตัว นะตัวนี้ว่าหลายไหมครับพ่อแบบนี้ ตัวนี้75,000อ๋อครับพี่น้องครับนะฮะ กล้วยสาวตัวนี้ทองไหมครับ ผสมไปครับเนี่ย
ยังครับ
ยังเนาะเป็นกล้วยสาวนะครับนะ เบิ้งครับพี่น้องครับนะ 75,000ป่ะครับ
ครับ
เบิ้งครับพี่น้องครับนะฮะ พ่อมาใส่ครับนี่
มาจากบุรีรัมย์
บุรีรัมย์อ๋อครับพ่อตั้งสี่ถ้าเกิดอะไรมีคนสนใจมีเบอร์ติดต่อป่ะครับ
มีอยู่
มาเลยครับผม ถ้าเกิด
061
061
037
037
9635
9635นะครับก็อยู่บุรีรัมย์เนาะนะถ้าเกิดมีใครสนใจพี่น้องครับนะฮะ75,000ครับ ครับนะ โอ้ครับมือนี้มาหลายเนาะ มาเศร้าหรอครับพ่อ <laughs> สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับผม
นะมือนี้มาโตครับมือนี้
วันนี้ได้มาสองสาวจ้า
สองสาว
ครับผม
โอ้เข่าทาเลยนะ
สองสาว
พ่อครับจังสี่เปิดราคาไว้หลายมาไหนครับ
สวยครับ ตัวนี้เปิด 49,500 ครับผม
อ๋อทุนราคาพอสื่อพอขายได้ตอนนี้ไหม
เปิด พอสูงครับ
49,000อะครับ
ครับราคาเกษตรกร
ตักเดือนแล้วครับพ่อนี่
ที่นี่ได้ปีครับ2 เดือน
ปี2 เดือนเนาะ
ครับแข้งขาดีครับยาวดีครับ
โอ้
หน้าสวย
ของคอชัดเจนเลยตัวนี้
ครับอ่องคอตาแต้มแก้มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำเนาะเขาตำราเลย
คออ่องถุงน่องขาวแมนครับ
ครับตาแต้มแก้มจ้ำโตปลาคอคอปลาเข็งเพิ่นว่า
ครับผม
นะตัวนี้ครับพ่อ
นี่45,000ครับนี่
ตัวนี้45,000เนาะ
ครับผม
นะ45,000 บาท
ครับ
นะครับนะตัวนี้49,000เนาะ
แม่นครับ
พ่อมามาใส่ครับผม
ผมอยู่ชุมแพขอนแก่นนี่แหละครับผม
ชุมแพขอนแก่นบ่ไกล
ครับเพราะนาๆตันๆนี่ก็ได้
ครับ มื้อนี้ผมมากับหมูหันขับรถให้เพิ่น้
โอ ทีมงานหมูหันมาครับ
ก็เลยมา <laughs> ก็เลยมาถ่ายคลิป
ครับดีแล้วครับผมเป็นแฟนคลับโยช่องหมูหันฟาร์ม
ครับ ครับ
ครับผม
ครับพ่อครับมีเบอร์ติดต่อไหมครับถ้าเกิดมีใครสนใจ
นี่ครับผม 086
086
983
983
6548 ครับพ่ออ้วนชุมแพ
พ่ออ้วนชุมแพเนาะ
ครับผม
ผู้ใดสนใจกิ้งกลางมานะครับ
โทรมาครับผมโทรมาเลย
นะครับนะฮะ ราคาพอนะ
ต่อรองได้ครับ อยู่ใกล้ส่งให้ฟรี
ครับนะราคาห้องต่อรองได้ครับอยู่ไก่ทรงฟรีพร้อมนะสุดยอดสุดยอดมันๆครับผม
ครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับ
นี่ครับพี่น้องครับนะตัวนี้คืออ้วนพีที่แท้ พ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาเอามาตัวครับพ่อมานี่
เอามาสองตัว
เอามาสองตัวตี
แม่หนึ่งนอนอยู่แม่นั่งไงม่อนแล้วนั่น อันนี้แม่สาว
แม่นี่พ่อว่าจะ แม่
พอห้อง75น้องแม่นี่
75
75,000
โอ้ยราคาพอสื่อพอขายเลยแบบ
ลูกพี่ผู้ไทยตัวนี้ของ
ลูกบิ๊กอุทัยบ่ครับ
รอดใบมีครบ ครับ บ่ท่านในพ่อปีนี่มันดอสิเขา พอปล่อยพอปี11 เดือน
ครับ
แล้วจักมืออยู่ในใบมัน
อ๋อครับนะ
มันกัดคอกระทับไปแล้วมันก็ลืม
ครับ
แต่บ่พ่อแท้
ครับพ่อมาใส่นะ
พอมันถ้าซ้ำสูงพอพ้นซ้ำสูง
ซ้ำสูงพอพ้นซ้ำสูงเนาะ
บัดนี้เปิดไว้75,000ผู้ใดสนใจ
ครับ75ครับพี่น้องครับนะฮะ75
เบอร์โทรก็มีเดี๋ยว
ครับ
ให้เนาะ
ครับ พ่อมีเบอร์อย่างนะครับ
เดี๋ยวเขายังจับไปให้บาทเบอร์โทร
ถ้าเกิดว่ามีพี่น้องสนใจครับนะสิ
ถ้าพี่น้องสนใจ
ได้ติดต่อ
มันอยู่นี่ละมันจำเบอร์เจ้าของก็บ่ได้ซัวอะไร
<laughs> ถ้าผู้สาวขอเบอร์ทีเดียวมาได้
โอ้บ่ต้องหาให้กันแล้ว
หายกันเลยวันนี้
บ่อยากยุ่งหรอกคือเมื่อมันเกี่ยงเงินผู้นั่นนะ เดี๋ยวเด้อพ้น
ครับ
093
093
321
321
7819
7819นะผู้ใดสนใจ
พอพ้นซ้ำสูง
ครับนะฮะ
เปิดไว้75,000มาลดบ่พอแสนหรอก
75 ครับพี่น้องครับนะฮะอีกตัวหนึ่งครับพอพ้นครับนะขอเบิ้งได้ครับ
ตัวนี้นี่ตัวนี้
ถ้าเกิดนะพี่น้อง หาไว้ไปเลี้ยงนะครับนะฮะ โอ้ยหลายขนาดครับพี่น้องครับนะ นี่
เนี่ยนี่เปิดไว้75ให้กันแต่ว่าม่านแล้ว
อ๋อทอกันมาครับ
สายเลียดบ้านๆเฮาตัวนี้ ใหญ่กว่าเด้ ม่าน การรอบแล้ว
ตัวนี้ผสมพันธุ์รอบแต่ว่าถ้าในตัวทองเนาะ
ผสมพันธุ์รอบ เพราะนั้นตัวทอง
นะครับนะฮะ ว่าอยู่ซ้ำสูงครับนะฮะทอกันเลย
ทอกัน75ทอกัน
นะฮะ75ทอกันนะครับนะฮะ
แต่ว่าแม่นี่ได้ม่าน
ผู้ใดสนใจกิ้งกลางเลยครับพี่น้องครับนะ
กลางเบอร์นั่นละ
ครับนะเบอร์นั้นละ
พอพ้นซ้ำสูง
ครับนะอยู่ซ้ำ
เบอร์เดียวกันนั่นละ
ครับ เอามาสองตัวนะพอวันนี้เนาะ
มาสองตัวเท่านี้
ครับมันมาได้อพอเด้อ
โอ้ยขอบคุณหลายๆมันคือว่าละ
ครับ เดี๋ยวสิ พา เบิ่งกันพี่น้องครับ พี่น้องครับนะฮะ เดี๋ยวพาเบิ่งอยู่ฟังพี่ครับนะฮะ หลายเลียพี่น้องครับ ตลาดนัดโคกระบือบ้านศาสตร์นะอยู่เมืองพ้นครับ เบิ่งครับนะตลาดนัดครับนะคึกคักขนาดครับ นี่เก็บบรรยากาศนะจาก <laughs> สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่เลยครับนะฮะผมนี่ FC พ่อเส็งเลยมื้อเนี่ย
ครับ
มื้อนี้พ่อได้มาตัวครับมื้อนี้
มื้อนี้พอได้มา3 ตัวขายไปละ2ลูก
ขายไปแล้วสอง
แมน
ว้าโทหมานแล้วแต่ครับ
ครับพอได้กินได้อยาก
ครับ
เพราะว่าพอเสียงบ่ตัวหลายตัวหน่อย
ตัวหน่อยกินนานๆ
แมนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันบ่ดีพอเสียงตัวหลายก็บ่ได้กินดอก
ครับ
ลำบากลำบนหากินเพื่อลูกเพื่อหลานไป
ครับ
บัตรครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งไปจังซี่ล่ะ
เครื่องหนึ่งเนาะพ่อเนาะ สุดยอดครับพ่อตัวนี้ว่าหลายปานใดครับนี่
อันนี้ว่าเพื่อนนั่นพ่อห้องไว้35
35
บ่ครับ บ่ครับแต่ว่าในห่างเพื่อนนั่นก็สำคัญครับยังซื้อถือของเฮาอีก
ครับ
ในห่างให้27ได้บ่พะนะ แล้วในบ้านเมียงเสียงกะเดาครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ
ครับนะเบิ้งว่าตีมันต่อเท่าไหร่ก็พ่อ
ข้าเจ้ามาหุ่มมาฮ้อเฮาค่ะคือดอกข้าเจ้าให้27พะนะ
ครับพ่อให้เขาต่อให้27ว่าตี
แต่ว่าพอซื้อ32แล้วคือเบิ่งเอา27เนี่ยมันหลุดขึ้นไปหาแล้วคือเบิ่งเอา
ครับพ่อได้เสียหลายไปไหนมาเนี่ย
เดี๋ยวนี้พ่อกะกาว่าสิหลุบลงมาจังน้อยว่าสิหลุบจาก 3,000 ว่าแถว32 แมน
32 เอาเลย
แมน
ครับ
คือเดี๋ยวนี้นายห่างเพิ่นก็บ่ให้ดอกให้ตั้งแต่27กับ28
ครับขอคืนดีกับบ่ให้
ขอขึ้นดีก็บ่ให้
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ มันลำบากลำบนหาอยู่ให้กินมีไอ้นี่ใครเนี่ยก็มูนี่เสียดำนี่
ครับ
กะผู้จับอยู่จับกินอยู่ปันยังไง31 500อยู่
ครับ
บ่ กัน 31 500ก็บ่ได้ดอกขอ32
นะพ่อ ครับถ้าเกิดมีใครสนใจมีเบอร์ติดต่อครับเบอร์พ่อเส็งอ่ะ
ครับคันมีผู้สนอกสนใจติดต่อพ่อเส็งกับ 086 053 7817ครับแล้วคันพี่น้องกันหาลำบากลำบนเลี้ยงควายมันบ่ขึ้นจักเทียเขาเอิ้นจะควายแม่หมัน
ครับ ครับ
ก็จะตะลืมเด้อซี่เคปอดเมกครับเอาไปมันกินครับบ่เกิน15
ครับ
มื้อครับ20 มื้อขึ้นครับ
สเมนเลย
คันว่า20 มื้อมันบ่ขึ้นแสดงว่ามันหมันนี่หลีแหละครับ
ครับกินแล้วสเมนเลยวะ
ครับกินแล้วสะเม็นครับแต่พอเสียงกับบ่อยากใบครับ
ยึกยึก <laughs> โอเคไปขอบคุณอะไรครับ
เพราะฉะนั้นนะครับติดต่อครับฝากพี่น้อง FC หลายๆเด้อครับเด้อ
ผู้ใดเอาเขียดจ้าตีปากกันเนี่ยผู้ใดเอาเขียดจ้าตีปาก
ครับ อันไหนก็ครับ
ผู้ใดเอาเขียดจ้าตีปาก
กับอีแม่ครับเดี๋ยวนี้อีแม่เราบ่อยู่แล้วครับ
สวัสดีครับพ่อครับ มื้อนี้ได้ไหมโตพ่อมื้อนี้
เพราะว่ามื้อวานนี้
ครับ
มันเป็นวันแม่ครับไปยามแม่แม่บ่อยู่ครับไปสอบถามหลวงพ่อสอนน่ะว่า เราไปสวรรค์
พ่อจะสิเปิดร้านไหนครับพ่อ
30,000 กว่าครับ
30,000 กว่าวันตีเอามาน้ำกันคู่กันมาครับนี่
ผู้นี้ห้อง 77
ครับ ถ้าเลือกบ่ถือเอาไปทั้งคู่เลยเนาะ77ว่าติครับ
รถได้ให้ก็แล้วครับต่อได้มือ
ครับ ตอนได้เบิดมือเลยว่าติ <laughs> นะครับนะค่อยถึกทั้งคู่ครับพี่น้องครับนะ
เพราะว่าพวกนี้มันก็ห้องไปซื้อดอกมันจะไปขายน้ำบ้านครับ อันพวกนั้นพวกหากินหน้ารอใกล้กันเท่านั้น
<laughs> ไปพ่อมีเบอร์ติดต่อไหมครับถ้าเกิดที่ใครสนใจ
ครับ087
ครับ
861 0763ครับ
ครับ ครับ คุยมาใส่ครับพ่อคุยใส่
กุลังครับ
ยุคกุหลังบ้านเฮานี่บ่
ครับ
<laughs> ผมมาจากบอระบือ
หาอยู่ตลอด
ครับครับ
ครับนะอยู่ติดกันละ
โอ้ย กล้วยไหนยังก่อนบ่บอกซื้อบ้านนี่
พ่อนนะฮะพ่อเส็งนะครับนะเทวดาสนามนะครับนะถือว่าดังครับนะฮะคนดังนะครับเนี่ย
อีตุ๊กตาน่ะมันโทรหาอยู่ตลอด เออกันนั่นล่ะมันอยู่ลานราชาแล้วมันโทรหาตลอดเดี๋ยวนี้พอได้เสียดอกกูหน้าไกลกันบรรณาเสียพอเสียงดีกว่า เอาตัวนั้นซื้อมาดิพี่หา
บรรยากาศ นะ หลายครับในมันนี้นะครับนะคนมันหลายๆนะครับกำลังมากับมีนะครับ
ได้ตัวคนไปเมื่อนี่ผู้หา
นะกำลัง ได้ตั๋วไปสันว่า <laughs> พี่ครับตั้งสี่เปิดไปหลายมันไหนครับเนี่ย
ไปเว้า
เปิดไว้
สิขาของชายไปเว้า
65,000ครับ
ครับ
เปิดไว้65ครับ
เปิดไป65พอดี
แม่นครับ
มันผสมไหมครับพี่ตัวนี้
บัวครับกล้วยสาวอยู่ครับ
กล้วยสาวอยู่เต
บ้านน้ำนุ่มท่านลุนครับเนี่ย
ครับ พี่มาใส่
มาแต่บรบือครับ
ไม่บ้านเดียวกันตัวนี้
ครับผม
ผมกับมาจากบลบือมาจากไอ้มากับหมูหันแหละผมขับรถให้ล้าวมือนี่
บ้านนนทองครับนนทองหนองหวา
อ๋อครับนะโอ้ยบ่ไกลกันสันว่าสั้นนะ
บ่ไกลครับ แต่ชมเลยครับถึงว่าถึงควายมีเบิดครับน้ำห้อยไก่บ้านนนทอง
ครับ อ๋อตัวที่เปิดไลน์ไปนะครับพี่
ตัวนี้เปิดไว้65ครับ
65วันดีกล้วยสาวเนาะ
ครับผมกล้วยสาวครับ136 37ด้วยครับ
13637พี่น้องครับนะ13637ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ พี่ครับมีเบอร์ติดต่อบ่ครับ
นี่ครับ
มาเลย094
0941157404ครับ
อีกเท่านึงครับพี่
0941157404ครับห้อยไก่ครับ
นะครับนะฮะโอเคครับพี่น้องครับนะอยู่บลบือนะครับนะ ผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาเลยนะครับนะ ต่อรองได้ราคาห้องต่อรองได้นะครับ โอเคครับงามพี่น้องครับนะฮะ ตลาดนัดโคกระบือนะบ้านซาดนะอยู่อำเภอพลนะครับ มันนี่มากับหมูหันครับมันนี่มาเป็นพลละขับให้เพิ่น เปลี่ยนบรรยากาศจาก งัวงามมาเบิ่งควายงามครับมันนี่ครับ หลายโซนครับพี่น้องครับ พี่ครับ ตัวนี้มาสามโตเลย เจ้านี่ เดี๋ยวจะพาเบิ้งมุมนู่นครับพี่น้องครับนะ พี่ครับนะเบิ้งกระดาษบันนี้นะครับเอามาตัวครับพี่มันนี่
สองตัวครับ
เอามาสองตัวครับ
ขายบ่ได้ก็เลยเอามาหน่อย
อันนี้ <laughs> แล้วที่เปิดไปหลายมันไหนครับนี่
60,000ครับแม่ลูก
อะไรนะครับ
60,000ลูกตัวผู้
60,000มาทีครับ
แม่นครับ
มาจากไหนครับนี่
มาจากประเทศครับ
โอ้บักไก่น้ำปลาท้ายนี่เนาะ60,000แม่ลูก
แม่น
ลูกผู้ลูกแม่ครับผม ลูกตัวผู้ นะครับนะ60,000มาที โอ้ครับราคานี่ก็นะพอซื้อพอขายครับพี่น้องครับ นะพอฟังเนาะนะครับ ราคาห้องมาต่อรองเอานะครับ อยู่ก็อยู่ประท้ายนะครับพี่นะครับพี่มีเบอร์ติดต่อป่ะครับถ้าเกิดว่ามีใครสนใจ
มาร์กบอกเลย
เอาของใคร <laughs> ตกลงกันเด้อ
จำไม่ได้วะ
เอาครับเอาของพร
06
ครับ
11 053448ครับ
อีกทีหนึงได้ไหมครับ
0611053448
โอเคครับผมผู้ใดสนใจกิ้งกลางมาเนาะ
ครับผม ครับแมน
นะครับนะราคานี่นะครับราคาห้องต่อรองเอานะครับนะครับแม่ลูกนะกำลัง นะตะหักครับลูกกำลังตะหักเลยนะครับ เดี๋ยวพาเบิ้ง ฟังพี่น้องครับนะ นี่กำลังมาครับเนี่ยกำลังลงมากับอีกหลายตัว เดี๋ยวพาเบิ้งมุมนี่ครับพี่น้องครับ
ปลารอนมาแล้วปลารอนมาแล้วครั้งสุดท้าย ปลารอนจะวิ่งชุมพลมาถึงคนสุดท้ายพี่น้องเขาจะคอยซื้อคอยหานะคะสำหรับต่อเต่านะคะต่อเต่าอุดร อยู่ทางขึ้นด้านหน้านะคะต่อเต่าอุดร
พี่น้องครับนะมามุมทางนี้ครับพี่น้องครับ
พี่น้องเข้าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการซื้อการหากันอยู่นะคะเรื่องก็ขอความร่วมมือแล้วก็ชี้แจงไปยังเพื่อนพ่อค้าบางท่าน ทางในห้อยท่านในห่างจากเพชรบูรณ์พิษณุโลก
พี่ครับมีโตมาหลายป่ะครับมื้อนี้ มาหลายโตป่ะครับ
ก็รอผมเพิ่งจะรอเวลาให้เพื่อนคนซื้อ
ผมมาซื้อครับ
เดี๋ยวมาซื้อเตี๋ย
ของมาท่านพ่อค่ะใจเย็นๆนิดนึงคอยซื้อคอยหาต่อรองราคากันไป
อ๋อครับ มื้อนี้พามาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งตลาดนัดงัวควายมื้อนี้นะครับ
ส่วนเขาสิพ่อหนากันอาทิตย์หนึ่งนะคะ
คนหลายสิทุกมื้อเลยมั้ยครับทุกนัดเลยมั้ยครับอ๋อ
ตอนนี้เขาหน้าปลาหนากับว่านแล้วดูแลกันไปนะคะรอเวลานิดนึงเนื่องจากว่า
ตัวหลายครับ
ถ้าหากว่าท่านซื้อแล้วไปผูกเอาไว้เผื่อเชือกหลุดเชือกอะไรมันก็หาลำบาก ให้เป็นว่าจังน้อยด้วยอาจารย์ใช่ไหม ก็รอกันสักหน่อยนะคะ
ว้าตัวพี่น้องครับ
ให้ซื้อให้หาต่อรองราคาตอนนี้เดินรออยู่ค่ะต่อค่ากันไป500 1,000กำลังรอไปรอบสอง เป็นภาษารอไปรอบสองเผื่อจะได้ตามราคาที่เราต่อรองกันไว้ใจเย็นๆค่ะคอยซื้อคอยหา
เบิ้งครับบรรยากาศนะครับ
รอเพิ่มเติมเพิ่มเติมค่ะ
ตลาดนัดโคกระบือนะฮะอยู่บ้านซานเมืองพ้นครับนะหลายขนาดครับนะ
ช่วงนี้เวลาจำหน่ายอาคารราคากับสิพรลงมาเนี่ยพี่น้องเข้ากับซื้อหากันแล้วบาท
ราคากับพอซื้อพอขายครับ
ลำบากคนไปเรื่อยเลยครับไปได้ตลาดที่เรื่องเดียวนะมันก็อยู่กับกลไกของตลาดนะคะมันเอาไปต่อกับราคามันก็ลดลง
โอเคพี่น้องครับนะจะได้พบกันในคลิปต่อๆไปนะครับในมื้อนี้มาขับรถให้หมูหันนะครับนะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเข้ากับ
ก็เลยถ่ายคลิปฝากพี่ฝากน้องไปนะครับผู้ใด
ต่อรองราคากันแล้วก็เบิ่งราคาเทียบราคา
สนใจตัวในคลิปนะฮะก็กิ้งกลางเลยนะครับนะต่อรองกันเอา
ถอยลงมาได้ก็ถอยคอยเป็นคอยไปอดใจอีกจักน้อยก็จะดีขึ้นดอก
โอเคครับสวัสดีครับ